ครับผมวันนี้รอบดึกครับอีกสี่ลำครับสี่ลำแบบจุกๆเลย น่าจะเป็นสีขาวสีขาวสามลำแล้วก็สีบอลลำนะครับก็อีซูซุเมโทรครับ อ่าจัดหนักจัดเต็มครับอะไรฝาท่อเพียบ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับลำนี้ก็เลยครับก็ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวฝาแบนน้านะครับเป็นตัวคาร์บอนทรง A นะครับ นี่เลยช่ำๆครับช่ำๆจริงๆแล้วรถอีซูซุไม่มีอะไรมากครับฝาบานเดียว ล้อหน่อยจัดทรงหน่อยแล้วก็ฝาบานหนึ่งก็คือดูดีครับดูดีเลย ลำนี้ครับลูกค้าเลือกเป็นตัว ที อี สามเจ็ด ครับเป็นดำด้านนะฮะดำด้านเลเซอร์ขาวครับบอกเลยว่าปีนี้ดำด้านกับเทากันมาแน่นอนบางทีสีน้ำตาลมันก็ใส่กันเยอะครับอันนี้แล้วแต่คุณชอบนะครับแต่ส่วนมากนะว่าสีดำสวยตอนนี้นะปีนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นเลเซอร์ขาอ่าเลเซอร์แดงครับ อาร์ ที อี สามเจ็ด off ศูนย์ สเต็ปในการโหลดนะครับคันนี้หน้าโหลดหน้าสองนิ้วนี่เลยครับทรงยีราฟแคะโหลดหน้าสองนิ้วลั่นด้านหลังแล้วก็ใส่ ย้ายแหนบลงมาอยู่ล่างครับอันนี้ย้ายแหนบลงอยู่ล่างนะครับก็เป็นหน้าสองหลังสี่ครับจะเป็นทรงแบบนี้เลยครับหน้าหน้าสองหลังสี่ก็เป็นทรงที่แบบวัยรุ่นโอเควัยรุ่นชอบนะครับหรือใครจะทำหนึ่งสองก็ได้ครับถ้าหนึ่งสองก็น้าแนะนำไม่ใส่ยางสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับ ไปจบลำแรกเฮ้ยมีปิดท้ายด้วยนี่เลยมีปิดท้ายด้วยอ๋อนี่เลยครับ อ่ามีปิดท้ายอีกหนึ่งอันครับตัวนี้เลยครับจริงๆแล้วตัวสูงถ้าใส่ปิดท้ายหนึ่งอันก็ดูดีนะครับนี่เลย มา คันที่แต่งง่ายที่สุดครับก็จะจะเป็นตัว V-Cross สี่คูณสี่ครับ V-Cross สี่คูณสี่ ให้ล้อมาดำครับ ให้ล้อมาดำสวยมากแล้วแต่ว่าตัวยางอาจจะไม่ได้ครับเปลี่ยนแค่ยางผมว่าเพิ่มตังค์ไม่เยอะครับตัวนี้นะ ใช้ล้อเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นยางตัวหนังสือขาวนะครับเป็น บี เอฟ หรือเป็นโตโย่อะไรพวกนี้เพิ่มตังค์ไม่เยอะเลยครับตัวนี้เลยก็ลงตัวเลยครับนี่เลยลงตัวเลยครับ standard โรงงานเลยตรงนี้นะจริงๆใครออกวีคอร์สมานะครับไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรนะครับนะว่าหาโช้คสี่ต้นใส่สี่ต้นนะครับแล้วก็หายาง ยางดีๆสักชุดหนึ่งเนี่ยแบบนี้ครับหล่อแล้วครับ แนววีคอร์สมันก็น่าจะเป็นตัวสี่คูณสี่ครับดอกยางพวกนี้มันลุยได้ครับแต่ถ้าเป็นดอก standard โรงงานแล้วมันเป็นยางบ้านๆอาจจะมีลื่นหน่อยครับจบครับวีคอร์ส อีกหนึ่งลำนี่เลยครับนี่เลย ลำนี้ก็เลือกเลือกเป็นล้อห้ารูครับเป็นตัว เอ็น ห้า ครับ เอ็น ห้า อาร์ เอส นะครับลำนี้เลือกที่จะแปลงอะแดปเตอร์ออกมานี่เลยครับตัวนี้จริงๆแล้วตัวสูงแปลงอะแดปเตอร์ก็ไม่ล้นเท่าไหร่ครับเพราะว่ารถตัวสูงมันจะมีโป่งเข้ามาเยอะมากเลยครับ สเต็ปโหลดลำนี้นะก็ทำไปหน้าสองหลังสี่ครับใส่ยาง Nitto สี่สองศูนย์ อ่า เอส ดี อ่านี่เลยครับสี่สองศูนย์ เอส ดี ครับสเปคล้อเก้าครึ่งสิบครึ่งครับ ล้อหน้าออฟประมาณนี้ล้อหลังเป็นกระมังนี่เลยครับ อ่าเป็นสิบครึ่งทั้งหลัง ทั้งหลังเป็นสิบครึ่งล้อ ผมว่าล้ออ่าลายไหนหรือว่าล้อค่ายไหนก็หล่อนะครับเพราะมันเป็นสิบครึ่งพอเป็นสิบครึ่งเสร็จปุ๊บมันสามารถที่จะเบ่งออกมาได้ครับเพราะว่า ออฟเซ็ตหรือว่าทรงก้านเนี่ยครับมันจะดูสวยครับอันนี้ก็ดูสวยเลยครับ ย้ายแหนบหน้าสองหลังสี่มีปิดท้ายแบนน้าด้วยครับนี่เลย ปิดท้ายนี่เลยครับก็นี่เลย แค่นี้ก็หล่อแล้ว
ขอท่อขอท่อหน่อย
อ๋อท่อเหรอ
ฟังเสียงท่อหน่อยค่ะ
ฟังฟังถึงท่อด้วยใช่ไหมอ่าโอเคครับ
ใช่ คันนี้มีโช้คด้วย
อ๋อมีโช้คด้วยใช่ไหม อ่าได้เลยครับ เสียงท่อ นี่ครับโอ้โหนี่เลย ปิดปิดเลยครับนี่เลยตัวนี้เป็นท่อหน้าเพา หน้าเพานะครับคือหน้าหน้าเพาจะบอกให้คือหน้าเพาเสียงมันจะหวานมากเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครเบิ้ลท่อให้ดูหน่อยดิ อ่าไป
อ่ะเดี๋ยวหนูไปเบิ้ลให้
อ่านี่ครับ ท่อถ้าท่อหน้าเพานะ หนึ่งจุดเก้า เสียงจะหวาน โอ้โห ไม่ปกตินะพี่สายมันจะดังฟิว ฟิว อันนี้ครับก็เป็นรถใหม่ครับ standard โรงงานนะครับใส่ท่อใบหนึ่งก็ดูโอเคแล้วครับนี่เลย มาอีกหนึ่งลำครับโอ้ลำนี้เวลามันขึ้นอยู่แบบนี้สวยมากเลยครับ นี่เลยตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับทุกคนเป็นตัวสูง ลำนี้ น่าจะโหลดเยอะกว่าลำนั้นครับตัวนี้น่าจะเป็นสามสิบห้าเลยมั้ง อ่าลำนี้เลือกใช้ล้อเลนโซ่แท้ครับเลนโซ่แท้ออฟหลังก็เป็นกระมังเหมือนกันครับนี่เลยครับ สเต็ปหน้าสามหลังห้าครับลำนี้ค่อนข้างที่จะเตี้ยกว่ากันนะนิดนึงครับ ล้อหน้าเก้าครึ่งล้อหลังสิบครึ่งครับตอนนี้เรากำลังใส่ท่ออยู่นะครับ นี่เลยแล้วก็มีฝากระโปรงแบนน้ำด้วยนะครับ นี่เลย ช่ำๆครับบอกได้เลย อ่าช่ำๆครับ สี่ลำกับอีซูเมโทรนะครับ สูตรทุกลำครับการันตีได้เลยครับ เมโทรอีซูเมโทรก็จะมาทำอยู่ที่ร้านน้าประจำนะคนก็รับรองการแต่ง การันตีโดยน้านะครับทุกอย่าง มีการันตีหมดมีรับประกันทั้งหมดนะครับนี่เลยครับก็มีพี่ทรายพี่เจี๊ยบพี่หนุ่ยนะครับ ทีมงานอีซูเมโทรนะครับใครที่อยากดูรถหรือว่าอยากออกรถนะครับ ไปเถอะครับก็จะเห็นพี่ทรายพี่เจี๊ยบพี่หนุ่ยมาทำอยู่กับน้าประจำอันนี้น้า confirm ได้เลยครับเซลล์สามคนนี้ดีมากครับทำกันมาหลายปีแล้วนะ ไม่มีจกตาลูกค้าครับให้คือให้ของดีเลยนะครับก็ท้ายนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับอีซูเมโทรนะครับใครที่อยากได้รถหรือว่าอะไรปุ๊บก็ไปที่อีซูเมโทรนะครับเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวนะจัดการให้ สวัสดีสี่ลำ